สวัสดีค่ะ แก่งกระจานพาราไดซ์รีสอร์ท นี่ค่ะ มหกรรมบันเทิงกำลังเกิดขึ้นแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ วันนี้ พิษณุโลกยึดลำน้ำเพชรบุรีเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ 21 ลำเลยนะคะ ชัยโยโหฮิวหน่อยค่ะ บรรยากาศนะคะ ก่อนที่จะไปล่องกันจริง ๆ นะคะ ตอนนี้ คุณคิดว่า ลำน้ำนี้จะมีเสียงขนาดไหน นี่ค่ะ เรียงรายไปด้วยเรือเลยนะคะ นายท้ายของเรานะคะคัดแต่หนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่หล่อไม่เอาค่ะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ แน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ แก่งกระจานพาราไดซ์รีสอร์ท สามารถปิดสถานที่ได้นะคะ โบกมือช่วยทำมาหากินหน่อยลูก <laughs>
อย่าอยู่เฉย
เอออย่าอยู่เฉยช่วยทำมาหากินหน่อย